เฮ้ย ทำไมร้านมันเปลี่ยนไปวะ หรือว่านางตุ่มนางเต่ามันจะย้ายไปอยู่ที่อื่น เอ้าโถ่เอ้ยงั้นไอ้เท่งก็อดคืนดีกับนางตุ่มมาสิ โอ้โหเอ้ยเสียเวลาไปอยู่กับมันตั้งนาน
อะไรกันเต่าจะมาบังคับจิตใจอะไรกันฉันบอกว่าฉันไม่ใส่ไม่ใส่เธอจะบ้าหรือไงฮะฉันไม่แต่งหรอกแบบนั้นน่ะ
ตุ่มมาก
ฉันจะบังคับฉันใส่ชุดนี้ได้ไงฉันจะใส่ชุดนี้หรือไม่ฉันจะเปลี่ยนชุดนี้ก็ได้เนี่ยเอาผ้าคีริ้วมาห่อยังสวยกว่าอีก
อื มฟังฉันนะเธอช่วยทำเพื่อฉันหน่อยคือพี่สาวฉันคนนี้นะเขามีบุญคุณกับฉันเขาเคยให้เงินฉันสมัยเรียนถ้าฉันไม่มีเขาจะเรียนไม่จบและที่สำคัญนะตุ่มเขาเป็นพวกไฮโซเข้าใจไหมฉันต้องต้อนรับเขาให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของเขา
จะเป็นไฮโซไฮซอไฮอะไรฉันไม่สนใจมาเรื่องของเขาแต่เราต้องเป็นเราเข้าใจไหมฉันไม่สนหรอก
แต่ มันแป๊บเดียวอะตุ่ม
อ้าว แล้วนี่ก็เป็นอะไรเนี่ย
อ้าว
แก่เท่าเรียกมานั่งร้องไห้เหมือนเด็กอ่อนอีกพ่อมาร้องห่มร้องไห้ทำไม
เอาพวกแกไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเหรอเห็นว่าร้านมันเปลี่ยนไปหรือว่าย้ายไปแล้ว
เขาอยากจะลืมภาพเก่าๆอ่ะไม่อยากเห็นภาพอีพี่เท่งอยู่ในร้านนะพ่อ
โอ้ยเสียเวลางั้นข้าไปตลาดดีกว่าจะไปซื้อยาให้หลวงพ่อ หลวงพ่อ
อะไรนะ
หลวงพ่อ
อ้าวก็พูดผิดทำไมอ่ะ
ทำไมตุ่มไม่ทักเขาล่ะ
ทักว่าอะไร
หลวงพ่อไง
ฉันไม่สนใจฟังหรอกตอนนี้ฉันคิดแต่เรื่องพี่เท่งฉันคิดถึงพี่เท่งอ่ะ
ตุ่มนะชุดนี้เธอสีมันเป็นแบบว่าแนวแบบสุภาพผู้ดีอะ
พอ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 นี่ละจ้ะอ่ะอ่ะอ่ะค่ารถ
ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ อุ้ยทำไมทำไมมารถแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อก็เบนซ์ที่คันใหญ่มากครับซอยมันเข้ามาในซอยไม่ได้นี่จ้า
โอ้ยดีใจจังเลยค่ะพี่โอ้
จ้าพี่เต่าพี่คงจะต้องรบกวนเธอสักสี่จ้าห้าวันนะจะได้สบายใจหน่อยนะ
ย ค่ะพี
ไม่ไหวเลยพักนี้นะกลุ้มใจมากทะเลาะกับไอ้แก่ทุกวันเลย
่ โอ้พี่ไม่เป็นไรมาอยู่ที่นี่ได้ค่ะพี่ขา
ใครอ่ะแต่งตัวได้เลยมากเลยนี่จะยืนเซ่ออยู่ทำไมนางอ้วนก็ยกกระเป๋ามาซิเป็นคนใช้ภาษาอะไรล่ะนั่น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่
คือว่าเขาไม่ใช่คนอย่างเงี้ยนะต้องไล่ออกเลยนะเต่านะเก็บไว้ไม่ได้แน่ยังตีหน้าเซ่ออยู่อีกยืนเท้าสะเอวอีกต่างหากอย่างนี้มันต้องไล่ออกไปไม่ได้ยินหรือยังไงจะบอกว่าให้ยกกระเป๋ายกกระเป๋าอะเป็นคนใช้ภาษาอะไรฮะ
นี่ป้าจ๋าป้ามีมือป้าก็ยกเองสิจ้าได้อีกอย่างฉันไม่ใช่คนใช้จะได้ยกกระเป๋าให้ใครเดี๋ยวพ่อเหนียว
ฮะ ตายปากเสียมากๆเลยอย่างนี้จะต้องตบสั่งสอนให้รู้ว่าว่าใครเป็นบ่าวใครเป็นนาย
อ้าวยังไม่ทันไรจะตบกันซะแล้วนะครับ ระเบิดเถิดเทิงวันนี้ขอเสนอตอน คุณนายไฮโซ
อ้าวหนุ่มจะไปไหนจ๊ะ
ไปซื้อของข้างนอกครับ
ไปซื้อของข้างนอก เอ๊ะในร้านหงก็มีทำไมไม่ซื้อตรงนี้นะจ๊ะ
พอดีมันไม่มีผมต้องการครับ
ร้านเราก็มีทุกอย่างนะ หนุ่มนี่แปลก
ป้าน้อยพี่สาว เฮ้ยพี่สาวคอยสิ
อ่ะสวัสดีจ้ะ
แจนพี่สาวหวัดดีเออ
สวัสดีจ้ะ
ชื่ออะไร หวัดดีพี่ฉัน เออ
เชิญค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
อ่ะเออแก้วหง นี่พี่สาวฉันเขาชื่อว่ากระรัด สวัสดี
สวัสดีจ้ะ
เฮ้ย นายดิ
อ๋อเอาใหม่
อ๋อ
สวัสดีคุณยายกระรัด
สวัสดีคุณนาย
สวัสดี
คุณนาย
แหมนายกับยายก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ได้
ยายแก่ไป
คุณนายสิ
เออเออช่างมันเถอะค่ะนั่งนั่งนั่งค่ะนั่ง ยาย อุ้ยอะไรคะ
อะไรคะมีงูเหรอคะคุณนาย
สกปรกมาก
โอ้สกปรกมากไม่เป็นไรค่ะ
ฉันมีฉันมีฉันมีแอลกอฮอล์แบบพกพามาไม่ต้องไม่ต้องปล่อยวางวาง
อันนี้เช็ดได้เลยเหรอคะ
ค่ะ อีกข้างหนึ่งอาจจะได้เท่ากัน
แหม
เป็นอะไรคะ
เอางี้